ฝนยังตกไม่หยุดแบบนี้นะครับ ป้องกันเชื้อราด้วยไตรโคเดอร์ม่ากันนะครับ ต้นไม้จะได้ไม่เป็นเชื้อราจะได้ไม่ตายนะครับ ใช้ได้กับต้นไม้ได้ทุกชนิดนะครับ เข้าหน้าฝนแล้วนะครับฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลย ประมาณนี้นะครับข้างนอกชุ่มฉ่ำมาก ต้นไม้ตรงนี้เป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งนะครับที่เอามาทำให้ดู ว่าถ้าฝนตกติดต่อกันแบบนี้เชื้อราถามหาแน่นอนครับ วิธีแก้ก็คือ ใช้ตัวนี้ครับ ใช้ไม่ยากครับแค่ฉีกถุงแล้วก็โรยไปที่กระถางได้เลย เนื้อเป็นผงละเอียดนะครับใช้ง่ายนะครับ หนึ่งซองขนาดร้อยกรัมนะครับใช้ได้กับต้นไม้ได้ทุกชนิดเลยนะครับยกเว้นแค่เห็บอย่างเดียวนะครับ ดูนะครับ ไตรโคเดอร์ม่านะครับเป็นหัวเชื้อเข้มข้นเลย แค่โรยนะครับโรยที่ก้นกระถางหรือก้นโคนต้นไม้นะครับ ต้นกล้วยหอมแคระนะครับ โรยเลยนะครับโรยเลย หนึ่งซองถ้าใช้ไม่หมดเก็บไว้ได้นานเป็นปีเลยนะครับ ขนาดร้อยกรัมนะครับ ต้นไม้พวกนี้ปกติก็จะอยู่ด้านนอกนะครับโดนฝนแต่วันนี้ฝนตกหนักมากก็เลย เอามาถ่ายคลิปให้ในร่มนะครับ นี่แหละครับอย่าให้ต้นไม้ที่เราเลี้ยงไว้เป็นเชื้อราตายรากเน่าโคนเน่าไม่เอานะครับไม่ดี นี่เป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ ตัวนี้เลย ยังเหลือเลยนะครับ หนึ่งถ้าจะใช้ผสมน้ำก็หนึ่งซองต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ แต่ถ้าช่วงนี้ครับฝนมันตกทุกวันก็ใช้เป็นแบบผงโรยก้นกระถางได้เลย สนใจสินค้าทักใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ซื้อตอนนี้สองซองจัดส่งฟรีทั่วไทยครับ ซื้อห้าแถมหนึ่งซื้อสิบแถมสองนะครับเก็บไว้ได้นาน